ลองจินตนาการว่าคุณกำลังล่องลอยอยู่ในความมืดมิดของอวกาศรอบตัวไม่มีแสง ไม่มีเสียง มีเพียงความว่างเปล่าที่ไร้ขอบเขต แต่จู่ๆท่ามกลางความเงียบงันแสงแรกก็ถือกำเนิดขึ้น ดาวฤกษ์ดวงแรกของจักรวาลก่อร่างขึ้นจากเมฆก๊าซขนาดมหึมา พลังงานอันมหาศาลได้จุดประกายให้จักรวาลเริ่มต้นเดินทางสู่สิ่งที่เราเห็นในปัจจุบัน แต่ดาวฤกษ์ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงลำพัง มันเป็นต้นกำเนิดของระบบดาว ดาวเคราะห์ และอาจรวมถึงชีวิตที่เราอาศัยอยู่ในทุกวันนี้ ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ของเราที่เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ ไปจนถึงดวงดาวอันไกลโพ้นที่เราเพิ่งค้นพบ จักรวาลไม่ได้หยุดนิ่งทุกสิ่งเกิดขึ้น เติบโต และดับสลาย วัฏจักรของดวงดาวเป็นเหมือนลมหายใจของเอกภพ และในซีรีส์นี้เราจะพาคุณดำดิ่งไปสำรวจเรื่องราวอันน่าทึ่ง ตั้งแต่กำเนิดของดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ ไปจนถึงการค้นหาดาวเคราะห์ ที่อาจเป็นบ้านหลังใหม่ของมนุษยชาติ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะการเดินทางครั้งนี้จะพาคุณออกไปไกลกว่าขอบฟ้าที่เราเคยรู้จัก ดาวฤกษ์ ดวงไฟแห่งจักรวาล กำเนิดขึ้นจากกระบวนการที่ใช้เวลาหลายล้านปี และมันคือแหล่งพลังงานที่สร้างระบบดาวฝุ่นเล็กๆ ที่ลอยคว้างในอวกาศ อาจกลายเป็นดาวฤกษ์ส่องแสง หรือแม้แต่สร้างดาวเคราะห์ที่เป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตการกำเนิดของดาวฤกษ์ เริ่มต้นจากเมฆโมเลกุลยักษ์ ซึ่งเป็นกลุ่มก๊าซไฮโดรเจน และฮีเลียมมาปะปนกับฝุ่นในอวกาศ เมฆก๊าซเหล่านี้สามารถมีขนาดมหึมายาวหลายสิบปีแสง และเป็นแหล่งกำเนิดของดาวฤกษ์รุ่นใหม่เมื่อเกิดแรงกระตุ้น เช่นคลื่นกระแทกจากซูเปอร์โนวา หรือการเคลื่อนที่ของเมฆก๊าซเอง ส่วนหนึ่งของเมฆก๊าซจะยุบตัวลงเพราะแรงโน้มถ่วง และเริ่มรวมตัวกันเป็นศูนย์กลางของดาวก๊าซยุบตัวลง
เมื่อเมฆ
มันจะสร้างวัตถุที่เรียกว่าโปรโตสตาร์ ซึ่งเป็นช่วงแรกของดาวฤกษ์ที่กำลังเกิดขึ้น ในช่วงนี้อุณหภูมิและความดันภายในโปรโตสตาร์ยังไม่สูงพอที่จะเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชัน แต่กระบวนการยุบตัวทำให้เกิดความร้อนอย่างมหาศาล โปรโตสตาร์จะยังคงดูดซับก๊าซและฝุ่นที่อยู่รอบตัวมัน และบางครั้งอาจมีการสร้างจานฝุ่นและก๊าซที่อาจกลายเป็นดาวเคราะห์ในอนาคต หลังจากผ่านไปหลายล้านปี โปรโตสตาร์จะยุบตัวลงจนถึงจุดที่อุณหภูมิสูงพอ หรือประมาณ สิบ ล้านองศาเคลวิน ให้เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันภายในแกนกลาง ในขั้นตอนนี้ไฮโดรเจนจะหลอมรวมกันกลายเป็นฮีเลียม และปลดปล่อยพลังงานจำนวนมหาศาลออกมาในรูปของแสงและความร้อน นี่คือจุดที่ดาวฤกษ์ถือกำเนิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ พลังงานจากปฏิกิริยานี้จะทำให้เกิดแรงดันที่ต้านทานแรงโน้มถ่วง ไม่ให้ดาวยุบตัวลงเอง และเข้าสู่ช่วงเสถียรภาพที่เรียกว่า ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานที่สุดในชีวิตของดาวฤกษ์ ดวงอาทิตย์ของเราก็เป็นดาวฤกษ์ที่อยู่ในลำดับหลักเช่นกัน และมันจะคงสภาพนี้ไปอีกหลายพันล้านปี ดาวฤกษ์ไม่ได้มีขนาดเดียวกันทั้งหมด บางดวงมีขนาดเล็ก บางดวงใหญ่โตมหาศาล และขนาดของดาวฤกษ์กำหนดชะตากรรมของมัน ดาวแคระแดงเป็นดาวที่มีมวลน้อยที่สุด และเผาไหม้พลังงานอย่างช้าๆ ทำให้สามารถมีอายุยืนยาวถึงหลายแสนล้านปี ดาวฤกษ์ขนาดกลางอย่างดวงอาทิตย์จะอยู่ในลำดับหลักได้นานประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านปี ก่อนที่จะขยายตัวเป็นดาวยักษ์แดงและสุดท้ายกลายเป็นดาวแคระขาว ส่วนดาวฤกษ์มวลสูงจะใช้เชื้อเพลิงเร็วมาก และอาจอยู่ในลำดับหลักเพียงไม่กี่ล้านปี ก่อนจะระเบิดเป็นซูเปอร์โนวาและกลายเป็นดาวนิวตรอนหรือหลุมดำ
แม้ดาวฤกษ์จะมีอายุขัยของมัน แต่เมื่อมันตายไป
วัสดุที่มันปลดปล่อยออกมาก็จะกลายเป็นวัตถุดิบสำหรับการกำเนิดดาวฤกษ์รุ่นใหม่ ซูเปอร์โนวาไม่เพียงแค่ทำลายตัวเอง แต่มันยังปลดปล่อยธาตุหนัก เช่น คาร์บอน เหล็ก และทองไปทั่วอวกาศ สิ่งเหล่านี้ถ้าจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเมฆก๊าซและฝุ่น ซึ่งในอนาคตอาจรวมตัวกันกลายเป็นดาวฤกษ์รุ่นต่อไปจากเศษฝุ่นเล็กๆในอวกาศสู่ดาวฤกษ์ที่ส่องแสง และในบางกรณีดาวเหล่านี้อาจมีดาวเคราะห์โคจรรอบมัน บางดาวเคราะห์อาจมีมหาสมุทรบรรยากาศและเงื่อนไขที่เอื้อต่อการก่อกำเนิดชีวิต การกำเนิดของดาวฤกษ์เป็นกระบวนการที่สำคัญที่สุดในการสร้างจักรวาลที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ ดวงอาทิตย์ของเราเกิดขึ้นจากกระบวนการเดียวกัน และหากไม่มีมัน โลกก็คงไม่มีอยู่ ไม่มีมหาสมุทร ไม่มีภูเขา และไม่มีเรา ดาวฤกษ์เป็นหัวใจสำคัญของทุกสิ่งที่เราเห็นในท้องฟ้า มันคือโรงงานผลิตธาตุของจักรวาล และเป็นจุดเริ่มต้นของทุกเรื่องราวของระบบดาว และนี่คือเพียงก้าวแรกของการเดินทางของจักรวาล ในตอนถัดไปเราจะพาคุณไปพบกับวัฏจักรชีวิตของดาวฤกษ์ จากการเกิดจนถึงการตายที่จะกำหนดชะตาของจักรวาลต่อไป ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในจักรวาลล้วนมีจุดเริ่มต้น และแน่นอนว่ามันก็มีจุดจบเช่นกัน ดาวฤกษ์ที่เคยส่องสว่างเปล่งพลังงานมหาศาลให้แก่ระบบดาวของมัน ไม่อาจอยู่คงทนไปตลอดกาล มันมีช่วงวัยของมันเอง ตั้งแต่การกำเนิดขึ้นในเมฆก๊าซขนาดใหญ่ ใช้พลังงานเผาไหม้เชื้อเพลิงในช่วงที่เป็นดาวเต็มตัว ก่อนจะถึงช่วงสุดท้ายที่มันเปลี่ยนสภาพ หรือดับสิ้นไปในหลากหลายรูปแบบ วัฏจักรชีวิตของดาวฤกษ์ไม่เพียงกำหนดชะตาของมันเอง แต่ยังเป็นแรงผลักดันสำคัญของจักรวาล ช่วยสร้างธาตุใหม่ๆ และเป็นต้นกำเนิดของดวงดาวรุ่นต่อไป เมื่อดาวฤกษ์ถือกำเนิดขึ้น มันเข้าสู่ระยะที่เรียกว่าลำดับหลัก ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานที่สุดในชีวิตของมัน ในช่วงนี้ แรงโน้มถ่วงที่ดึงดูดมวลสารเข้าสู่แกนกลางของดาว จะถูกต่อต้านโดยแรงดันจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันภายในแกนกลาง ดาวฤกษ์เผาไหม้ไฮโดรเจนอย่างต่อเนื่อง แปลงมันเป็นฮีเลียม พร้อมปล่อยพลังงานมหาศาลออกมา ดาวขนาดเล็กอาจอยู่ในระยะลำดับหลักได้นานถึงหลายแสนล้านปี ในขณะที่ดาวมวลมากเผาผลาญพลังงานเร็วกว่ามาก และใช้เวลาเพียงไม่กี่ล้านปีเท่านั้น เมื่อดาวฤกษ์เผาไหม้ไฮโดรเจนในแกนกลางจนหมด มันจะเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ แรงโน้มถ่วงที่ไม่มีอะไรต่อต้าน จะทำให้ดาวเริ่มยุบตัวลง ทำให้อุณหภูมิภายในแกนกลางสูงขึ้น ในดาวขนาดกลางอย่างดวงอาทิตย์ กระบวนการนี้ทำให้เกิดแรงดันที่ดันชั้นนอกของดาวให้พองออก กลายเป็นดาวยักษ์แดง ชั้นบรรยากาศของมันขยายตัวออกไปกว้างกว่าวงโคจรของดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ ในขณะที่แกนกลางของมันยังคงยุบตัวและร้อนขึ้น เมื่ออุณหภูมิในแกนกลางสูงพอ ปฏิกิริยาฟิวชันของฮีเลียมจะเริ่มขึ้น โดยแปลงฮีเลียมเป็นธาตุที่หนักกว่า เช่น คาร์บอน และออกซิเจนดาวฤกษ์ขนาดกลาง จะเผาไหม้เชื้อเพลิงจนหมดในที่สุด จากนั้นมันจะปล่อยชั้นบรรยากาศออกไปในอวกาศ กลายเป็นเนบิวลาดาวเคราะห์ ทิ้งแกนกลางที่เหลืออยู่ไว้ ซึ่งจะเย็นตัวลงและกลายเป็นดาวแคระขาว วัตถุนี้ไม่มีพลังงานเหลือพอที่จะสร้างฟิวชั่นต่อไปอีกแล้ว มันจะค่อยๆเย็นลงอย่างช้าๆเป็นพันล้านปี ในกรณีของดาวฤกษ์ที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์หลายเท่า วัฏจักรชีวิตของมันจบลงอย่างรุนแรงและน่าตื่นตาตื่นใจมากกว่าดาวขนาดกลาง ดาวเหล่านี้สามารถสร้างธาตุหนักขึ้นในแกนกลาง เช่น นีออน ซิลิคอน และในที่สุดก็คือเหล็ก อย่างไรก็ตาม ฟิวชั่นของเหล็กไม่ได้ให้พลังงานเหมือนธาตุอื่นๆ แรงโน้มถ่วงจะทำให้แกนกลางของดาวยุบตัวลงอย่างรุนแรง จนเกิดการระเบิดที่เรียกว่าซูเปอร์โนวา การระเบิดของซูเปอร์โนวานี้ปลดปล่อยพลังงานมหาศาลมากกว่าที่ดวงอาทิตย์ปล่อยออกมาตลอดอายุขัยของมัน ดาวที่อยู่ใกล้เคียงจะได้รับแรงกระแทกจากคลื่นพลังงาน และเศษซากของมันจะกระจายไปทั่วอวกาศ เติมเต็มจักรวาลด้วยธาตุหนักที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาภายในดาว เช่น ทองเงิน และยูเรเนียม ธาตุเหล่านี้อาจรวมตัวกันในเมกก๊าซเพื่อสร้างระบบดาวรุ่นใหม่ต่อไป หลังจากการระเบิดดาวฤกษ์มวลสูงสามารถกลายเป็นสองสิ่งที่แตกต่างกัน หากมวลของแกนกลางเหลืออยู่ระหว่าง หนึ่งจุดสี่ ถึง สาม เท่าของมวลดวงอาทิตย์ มันจะกลายเป็นดาวนิวตรอน ซึ่งเป็นวัตถุที่มีความหนาแน่นมหาศาล ขนาดของมันอาจเล็กกว่ากรุงเทพ แต่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ทั้งดวง พื้นผิวของมันแน่นหนาและหนาแน่นจนอะตอมถูกอัดแน่นเป็นนิวตรอนทั้งหมด แต่ถ้าแกนกลางของมันมีมวลมากกว่านั้น แรงโน้มถ่วงจะรุนแรงถึงขั้นที่ไม่มีอะไรสามารถต้านทานได้อีก แม้แต่แสงก็ไม่สามารถหนีออกมาได้ มันจะยุบตัวลงเป็นหลุมดำ วัตถุนี้เป็นจุดที่มีแรงโน้มถ่วงมหาศาล และเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวาล วัฏจักรชีวิตของดาวฤกษ์เป็นกระบวนการที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ดาวฤกษ์ถือกำเนิดขึ้นเจริญเติบโตและดับลงในรูปแบบที่แตกต่างกัน แต่มันไม่ได้จบลงเพียงแค่นั้น เพราะเศษซากของมันจะกลับไปรวมตัวกันเป็นเมกก๊าซที่อาจสร้างดาวฤกษ์รุ่นใหม่อีกครั้ง และที่น่าทึ่งที่สุดก็คือซูเปอร์โนวาและดาวฤกษ์ที่ตายไปแล้ว ได้สร้างธาตุที่อยู่ในตัวเราทุกคน อะตอมของคาร์บอนในร่างกายเรา ออกซิเจนที่เราหายใจ และเหล็กในเลือดของเรา ล้วนเคยเป็นส่วนหนึ่งของดาวฤกษ์ที่ตายไปนานแล้ว การกำเนิดและการตายของดาวฤกษ์ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของดาราศาสตร์เท่านั้น แต่มันคือเรื่องราวของเราของทุกสิ่งที่มีอยู่บนโลกและของจักรวาลที่เราอาศัยอยู่ และในตอนต่อไปเราจะพาคุณไปพบกับอีกหนึ่งปริศนาแห่งจักรวาล การกำเนิดของดาวเคราะห์และระบบดาวที่อาจเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตนอกโลก ในห้วงอวกาศอันกว้างใหญ่ ดาวฤกษ์ไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาเพียงลำพัง แต่รอบๆมันมีเศษฝุ่นและก๊าซจำนวนมหาศาลที่ยังไม่ถูกดึงเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของดาวฤกษ์เหล่านั้น เศษฝุ่นและก๊าซเหล่านี้จะรวมตัวกันและก่อตัวเป็นสิ่งใหม่ ดาวเคราะห์ ซึ่งในบางกรณีมันอาจกลายเป็นโลกที่มีมหาสมุทร มีชั้นบรรยากาศ และมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ การกำเนิดของดาวเคราะห์จึงไม่ใช่เพียงผลพลอยได้ของการเกิดดาวฤกษ์ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของระบบดาวที่อาจเป็นบ้านของชีวิตเมื่อดาวฤกษ์ถือกำเนิดขึ้น มันไม่ได้ก่อตัวขึ้นมาเพียงโดดเดี่ยว แต่มักจะมีจานฝุ่นและก๊าซที่หมุนรอบมัน ว่าจานกำเนิดดาวเคราะห์ จานนี้เกิดขึ้นจากเศษซากของเมฆก๊าซที่ก่อกำเนิดดาวฤกษ์ ส่วนหนึ่งถูกดูดเข้าไปเป็นเชื้อเพลิงของดาว ในขณะที่ส่วนที่เหลือค่อยๆหมุนไปรอบดาวใหม่ ภายใต้แรงโน้มถ่วงของมันฝุ่นภายในจานเริ่มรวมตัวกันอย่างช้าๆ
อนุภาค
ผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการเกาะตัวและการสะสมมวล ฝุ่นเล็กๆ รวมตัวกันเป็นก้อนใหญ่ขึ้น ก้อนหินเหล่านี้รวมตัวกันเป็นดาวเคราะห์น้อยและหากมีขนาดใหญ่พอ พวกมันจะสามารถดึงดูดมวลสารเพิ่มเติมจากจานฝุ่นเข้ามา และในที่สุดก็กลายเป็นดาวเคราะห์ลักษณะของดาวเคราะห์ที่ก่อตัวขึ้น ขึ้นอยู่กับระยะห่างจากดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้กับดาวฤกษ์มากจะมีอุณหภูมิสูง องค์ประกอบที่ระเหง เช่น น้ำและก๊าซจะถูกผลักออกไป เหลือแต่ธาตุหนัก เช่น โลหะและซิลิเกต ทำให้เกิดเป็นดาวเคราะห์หิน เช่นโลก ดาวศุกร์ ดาวอังคาร และดาวพุธ ในขณะที่ดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลออกไปจากดาวฤกษ์ อุณหภูมิจะต่ำกว่า ทำให้ก๊าซและน้ำแข็งสามารถรวมตัวกันได้ง่ายขึ้น ส่งผลให้เกิดเป็นดาวเคราะห์แก๊สขนาดยักษ์ เช่น ดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ หรือดาวเคราะห์น้ำแข็ง อย่างดาวยูเรนัสและดาวเนปจูน นอกจากดาวเคราะห์แล้ว ระบบดาวยังสามารถมีดวงจันทร์ที่ก่อตัวขึ้นพร้อมกัน หรือถูกแรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ดึงเข้ามาเป็นบริวาร ตัวอย่างเช่น ดวงจันทร์ของโลกเชื่อว่าก่อตัวขึ้นจากการชนกันของวัตถุขนาดมหึมากับโลกในยุคแรกเริ่ม การชนเหล่านั้นรวมตัวกันและกลายเป็นดวงจันทร์ที่โคจรรอบโลก จนถึงปัจจุบันดาวเคราะห์ไม่ได้หยุดพัฒนา เมื่อลำดับแรกของมันเกิดขึ้นแล้วในช่วงหลายร้อยล้านปีหลังจากก่อตัว ระบบดาวยังคงเต็มไปด้วยวัตถุที่เคลื่อนที่ไปมาและเกิดการชนปะทะอย่างรุนแรง ช่วงเวลานี้เรียกว่ายุคทิ้งระเบิดหนัก ซึ่งเป็นช่วงที่ดาวเคราะห์ถูกกระหน่ำด้วยอุกกาบาตนับไม่ถ้วน แม้แต่โลกของเราก็เคยถูกโจมตีด้วยอุกกาบาตขนาดใหญ่ อันที่จริงมีหลักฐานว่าการชนของอุกกาบาตในยุคแรกๆ อาจเป็นสิ่งที่นำพาน้ำและสารอินทรีย์มาสู่โลก ซึ่งนำไปสู่การกำเนิดของมหาสมุทรและอาจเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิต ในขณะที่บางดาวเคราะห์สามารถพัฒนาเป็นโลกที่มีมหาสมุทรและบรรยากาศ บางดวงกลับกลายเป็นดินแดนรกร้างที่ไม่เสถียรอาจทำให้ดาวเคราะห์บางดวงถูกแรงโน้มถ่วงเหวี่ยงออกไปจากระบบดาว
วงโคจร
กลายเป็นดาวเคราะห์พเนจรที่ล่องลอยอย่างเดียวดายในอวกาศ หรือบางดวงอาจถูกกลืนโดยดาวฤกษ์ที่มันโคจรรอบการค้นหา ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจว่าระบบสุริยะของเราอาจไม่ใช่ระบบเดียวที่มีดาวเคราะห์ล้อมรอบดาวฤกษ์ กล้องโทรทรรศน์อวกาศเช่น เคปเลอร์และเจมส์เวบบ์ได้ค้นพบดาวเคราะห์นับพันที่อยู่รอบดาวฤกษ์อื่น บางดวงอาจมีองค์ประกอบที่คล้ายโลก บางดวงอาจอยู่ในเขตที่เหมาะสมต่อการดำรงอยู่ของน้ำ หากมีดาวเคราะห์มากมายขนาดนี้ในจักรวาล มันจะมีดาวเคราะห์สักดวงไหมที่เป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตอื่น การกำเนิดของดาวเคราะห์เป็นปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งและเต็มไปด้วยความหลากหลาย จากก้อนฝุ่นเล็กๆที่รวมตัวกันกลายเป็นดาวเคราะห์ขนาดมหึมา บางดวงอาจกลายเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต บางดวงอาจกลายเป็นดินแดนรกร้างที่ไร้ซึ่งบรรยากาศ การศึกษาการก่อตัวของดาวเคราะห์ไม่ใช่เพียงแค่การทำความเข้าใจอดีตของระบบสุริยะของเราเท่านั้น แต่มันอาจเป็นกุญแจที่นำเราไปสู่คำตอบของคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มนุษย์เราอยู่เพียงลำพังในจักรวาลหรือไม่ และในตอนถัดไปเราจะพาคุณไปสำรวจระบบดาวและกลุ่มก๊าซที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบ ที่ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและอาจเป็นเบาะแสของการกำเนิดของระบบดาวอื่นๆในจักรวาล ในตอนนี้ เราจะพาคุณสำรวจ สาม สถานที่ในจักรวาลที่น่าทึ่ง และอาจเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เราเข้าใจการกำเนิดและวิวัฒนาการของจักรวาลมากขึ้น เนบิวลานายพราน โรงงานผลิตดาวฤกษ์แห่งจักรวาลห่างจากโลกประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ ปีแสง เนบิวลานายพรานเป็นหนึ่งในแหล่งกำเนิดดาวฤกษ์ที่ใหญ่และใกล้ที่สุดที่นักวิทยาศาสตร์สามารถสังเกตได้โดยละเอียด มันเป็นก้อนเมฆก๊าซและฝุ่นขนาดมหึมาที่กำลังเกิดกระบวนการสร้างดาวฤกษ์ใหม่ ภายในเนบิวลานี้เต็มไปด้วยไฮโดรเจนที่เรืองแสงจากพลังงานของดาวฤกษ์อายุน้อยที่อยู่ภายใน นักดาราศาสตร์สามารถเห็นดาวฤกษ์ที่กำลังก่อตัวขึ้นได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะบริเวณที่เรียกว่าแทรพีเซียม คลัสเตอร์ ซึ่งเป็นกลุ่มดาวฤกษ์อายุน้อยที่กำลังเปล่งพลังงานออกมามหาศาล ที่น่าสนใจคือภายในเนบิวลานี้ นักวิทยาศาสตร์พบจานฝุ่นรอบดาวฤกษ์อายุน้อย ซึ่งอาจเป็นจุดกำเนิดของระบบดาวที่มีดาวเคราะห์โคจรรอบเหมือนกับระบบสุริยะของเรา เนบิวลานายพรานจึงเป็นเหมือนห้องทดลองธรรมชาติ ที่ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจว่าระบบดาวและดาวเคราะห์ถือกำเนิดขึ้นได้อย่างไร กลุ่มก๊าซแซกจิตทาเรียส บี สอง ปริศนาแห่งโมเลกุลอินทรีย์ในอวกาศ แซกจิตทาเรียส บี สอง เป็นกลุ่มก๊าซขนาดมหึมาที่อยู่ใกล้ศูนย์กลางของทางช้างเผือก ห่างจากโลกประมาณ สองหมื่นหกพัน ปีแสง สิ่งที่ทำให้มันน่าสนใจคือนักวิทยาศาสตร์พบโมเลกุลอินทรีย์จำนวนมากในบริเวณนี้ รวมถึงกรดอะมิโนบางชนิดที่เป็นองค์ประกอบพื้นฐานของโปรตีน การค้นพบนี้นำไปสู่คำถามที่สำคัญ องค์ประกอบของชีวิตสามารถก่อตัวขึ้นได้เองในอวกาศหรือไม่ โมเลกุลอินทรีย์ในแซกจิตทาเรียส บี สอง อาจเป็นหลักฐานที่บ่งบอกว่าธาตุพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตไม่ได้มีแค่บนโลก แต่มันอาจมีอยู่ทั่วจักรวาล โมเลกุลเหล่านี้อาจถูกพัดพาไปยังดาวเคราะห์ที่เหมาะสม และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตในที่อื่นที่ไกลโพ้น ดาวฤกษ์ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งร้อยสี่ ระเบิดซูเปอร์โนวาที่อาจส่งผลต่อโลก ห่างจากโลกประมาณ แปดพัน ปีแสง ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งร้อยสี่ เป็นระบบดาวที่น่าตื่นตาตื่นใจ และอาจเป็นหนึ่งในภัยคุกคามต่อโลกในอนาคต มันเป็นดาวฤกษ์ประเภท Wolf-Rayet ซึ่งเป็นดาวที่อยู่ในช่วงสุดท้ายของชีวิตและกำลังจะระเบิดเป็นซูเปอร์โนวา สิ่งที่ทำให้ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งร้อยสี่ น่ากังวลคือ นักดาราศาสตร์พบว่ามันหมุนในแนวที่ดูเหมือนจะพุ่งตรงมายังโลก หากมันเกิดระเบิดขึ้นจริง มันอาจปล่อยลำแสงรังสีแกมมาที่รุนแรง และส่งผลต่อชั้นบรรยากาศของโลก รังสีแกมมานี้มีพลังงานสูงมากจนสามารถทำลายชั้นโอโซนของโลก และอาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศครั้งใหญ่ บางทฤษฎีเชื่อว่าการระเบิดของรังสีแกมมาในอดีตอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์สูญพันธุ์ครั้งใหญ่บนโลก แม้ว่าโอกาสที่ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งร้อยสี่ จะส่งผลโดยตรงต่อโลกยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ แต่นี่เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าจักรวาลเต็มไปด้วยพลังงานที่เหนือการควบคุม และเราควรเฝ้าระวังปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ที่อาจมีผลกระทบต่อโลกของเรา จักรวาลยังเต็มไปด้วยปริศนา กลุ่มก๊าซที่เต็มไปด้วยโมเลกุลอินทรีย์อาจช่วยอธิบายต้นกำเนิดของชีวิต เนบิวลาขนาดมหึมาอาจเผยให้เห็นกระบวนการกำเนิดดาวฤกษ์ที่นำไปสู่การก่อตัวของระบบดาว และดาวฤกษ์ที่กำลังรอวันระเบิดอาจส่งผลกระทบต่อโลก ทุกสิ่งที่เราค้นพบในจักรวาลล้วนเกี่ยวข้องกับเราในทางใดทางหนึ่ง มันเป็นหลักฐานว่าโลกของเราไม่ได้แยกขาดจากจักรวาล แต่เป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆ ที่มีชีวิตของห้วงอวกาศที่เต็มไปด้วยปริศนา และในตอนถัดไปเราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่อาจเป็นบ้านหลังใหม่ของมนุษยชาติ จักรวาลไม่ได้มีเพียงระบบสุริยะของเราเท่านั้น ยังมีดาวฤกษ์อีกนับแสนล้านดวงที่กระจายอยู่ทั่วกาแล็กซี และแต่ละดวงอาจมีดาวเคราะห์โคจรรอบมัน เหมือนที่โลกของเราโคจรรอบดวงอาทิตย์ เมื่อไม่นานมานี้นักดาราศาสตร์ค้นพบว่าดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะหรือ exoplanets มีอยู่มากมายและบางดวงอาจมีเงื่อนไขที่คล้ายโลก อาจมีน้ำ อาจมีชั้นบรรยากาศ หรือแม้แต่อาจมีสิ่งมีชีวิตที่เราไม่เคยพบมาก่อน นี่จึงเป็นหนึ่งในภารกิจที่น่าตื่นเต้นที่สุดในยุคของเรา การค้นหาดาวเคราะห์ที่อาจเป็นบ้านหลังที่สองของมนุษยชาติในอดีต การตรวจจับดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เนื่องจากดาวเคราะห์ไม่ได้เปล่งแสงในตัวเอง และอยู่ใกล้กับดาวฤกษ์แม่ของมันมากเกินไป จนแสงของดาวฤกษ์บดบังการมองเห็น แต่ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขึ้น นักดาราศาสตร์สามารถใช้เทคนิคต่างๆ เช่น วิธีผ่านหน้าดาวฤกษ์ ซึ่งตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของแสงดาวเมื่อดาวเคราะห์เคลื่อนผ่านหน้าดาวฤกษ์ หรือวิธีวัดความเร็วแนวเล็งที่ตรวจจับการโคลงของดาวฤกษ์ เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ที่โคจรรอบมัน หนึ่งในการค้นพบที่น่าตื่นเต้นที่สุด คือระบบ ทราพิสที หนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างจากโลกเพียง สามสิบเก้า ปีแสง ระบบนี้มีดาวเคราะห์ เจ็ด ดวงโคจรรอบดาวฤกษ์แคระแดง และที่สำคัญคือ สาม ดวงในนั้นอยู่ในเขตที่เอื้อต่อการดำรงอยู่ของน้ำในสถานะของเหลว นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าถ้าดาวเคราะห์เหล่านี้มีน้ำและชั้นบรรยากาศที่เหมาะสม ก็อาจมีโอกาสที่สิ่งมีชีวิตจะอาศัยอยู่ อีกระบบที่เป็นที่สนใจคือ Proxima Centauri b ดาวเคราะห์ที่อยู่ในระบบดาวที่ใกล้ที่สุดกับระบบสุริยะของเรา มันอยู่ในเขตที่เหมาะสมกับการมีน้ำ แต่ยังต้องรอการศึกษาต่อไปเพื่อยืนยันว่ามันมีชั้นบรรยากาศที่สามารถรักษาสิ่งมีชีวิตได้หรือไม่ ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่ถูกค้นพบมีหลายประเภท บางดวงเป็น Super-Earths ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าโลกเล็กน้อย แต่มีพื้นผิวเป็นของแข็ง และอาจมีชั้นบรรยากาศคล้ายกับโลก บางดวงเป็น Mini Neptunes ที่มีบรรยากาศหนาแน่นเกินสิ่งมีชีวิตที่เรารู้จัก บางดวงเป็น Hot Jupiters ซึ่งเป็นดาวแก๊สยักษ์ที่อยู่ใกล้ดาวฤกษ์ของมันมาก จนมีอุณหภูมิสูงถึงหลายพันองศาเซลเซียส แม้เราจะพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่มีเงื่อนไขคล้ายโลก แต่การเดินทางไปยังดาวเคราะห์เหล่านั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ด้วยเทคโนโลยียานอวกาศในปัจจุบัน การเดินทางไปยังดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างออกไปหลายสิบปีแสง ยังคงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่โครงการใหม่ๆ เช่น Breakthrough Starshot แนวคิดยานอวกาศที่สามารถเดินทางได้ด้วยความเร็วสูง
กำลังพัฒนา
โดยใช้ใบเรือแสง ที่ขับเคลื่อนด้วยเลเซอร์จากโลก อีกหนึ่งคำถามที่ยังคงเป็นปริศนาคือ ถ้าดาวเคราะห์เหล่านี้สามารถรองรับสิ่งมีชีวิตได้ แล้วทำไมเรายังไม่พบหลักฐานของสิ่งมีชีวิตต่างดาว นี่เป็นที่มาของ Fermi Paradox ซึ่งตั้งคำถามว่า หากจักรวาลเต็มไปด้วยดาวเคราะห์ที่มีโอกาสเป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิต ทำไมเรายังไม่พบสิ่งมีชีวิตใดๆเลย บางทฤษฎีเชื่อว่าอารยธรรมต่างดาวอาจอยู่ห่างจากเรามากเกินไป หรือพวกเขาอาจใช้เทคโนโลยีการสื่อสารที่เราไม่สามารถตรวจจับได้ หรือบางทีอารยธรรมเหล่านั้นอาจล่มสลายไปก่อนที่เราจะมีโอกาสค้นพบพวกเขา แต่ถึงแม้ตอนนี้เรายังไม่มีคำตอบที่แน่ชัด การค้นหายังคงดำเนินต่อไป เทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น กล้องโทรทัศน์อวกาศ James Webb และโครงการ SETI หรือ Search for Extraterrestrial Intelligence กำลังมุ่งเน้นไปที่การตรวจจับสัญญาณหรือองค์ประกอบของชั้นบรรยากาศที่อาจเป็นหลักฐานของสิ่งมีชีวิต การค้นหาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะไม่ใช่เพียงการสำรวจดวงดาว แต่เป็นการค้นหาความหมายของการมีอยู่ของมนุษยชาติ ถ้าเราพบดาวเคราะห์ที่เอื้อต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิต และวันหนึ่งเราสามารถเดินทางไปที่นั่นได้ โลกของเราอาจไม่ใช่บ้านเพียงหลังเดียวของมนุษยชาติอีกต่อไป ในตอนนี้เราได้สำรวจความเป็นไปได้ของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่อาจเป็นบ้านหลังใหม่ของมนุษยชาติแล้ว จักรวาลกว้างใหญ่เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ และเรื่องราวของมันก็ยังคงดำเนินต่อไป ดาวฤกษ์เกิดขึ้นและดับลง ดาวเคราะห์ใหม่ก่อตัว และอาจมีสิ่งมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่งในห้วงอวกาศที่เราไม่เคยไปถึง แต่ไม่ว่ามนุษยชาติจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าเราจะสามารถเดินทางไปยังดวงดาวไกลโพ้น หรือยังคงสำรวจจักรวาลจากโลกใบนี้ เรื่องราวของเรายังคงดำเนินต่อไป คำถามที่เรายังไม่มีคำตอบในวันนี้ อาจกลายเป็นความรู้พื้นฐานของคนรุ่นต่อไป หากคุณชอบเรื่องราวของจักรวาล อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการเดินทางครั้งต่อไปในจักรวาลอันกว้างใหญ่ของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราวที่น่าทึ่งยิ่งกว่าเดิม